สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ มีภาพสวยๆน่ารักน่ารักมาให้นักเรียนดูก่อนนะคะ ที่เราจะเริ่มเรียนรู้กันนะคะ ในภาพนี้เรามาช่วยกันบรรยายภาพกันนะคะเด็กๆ ในภาพนี้มีอะไรบ้างคะ มีพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง มีสายลุงกำลังเต้นระบำอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีก้อนเมฆกำลังลอยไปลอยมา แล้วบนท้องฟ้าก็ยังมีลูกโป่ง มีบอลลูน ลอยไปลอยมานะคะ อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะคะ วันนี้บรรยากาศที่ครูนำภาพมาให้นั้นสดใสมากๆเลย นกก็บินไปบินมา และบริเวณพื้นดินก็มีหญ้าเขียวขจีนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ให้ความร่มรื่นนะคะ ดอกไม้ก็สวยงามมากๆ แล้วก็ประดับประดาไปด้วยลูกโป่งหลายใบนะคะ ผูกมัดรวมกันอยู่ ใช่ไหมคะเด็กๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสาม กับครู surang vipativaporn หรือครูเอนั่นเอง สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนอีกครั้งนะคะ กับห้องเรียนภาษาไทยของครูเอเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนอะไรกันนั้น มาตามดูกันนะคะ มากันเลยค่ะ
我是讲的。
มาแล้วค่ะ น้องไดโนเสาร์นะคะ น้องไดโนเสาร์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับภาษาไทยในวันนี้นะคะ เด็กๆมาตามดูเลยค่ะ น้องไดโนเสาร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเนื้อเรื่องใจหายกันนะคะเด็กๆ น้องไดโนเสาร์ยิ้มแป้นเลย อยากจะเรียนรู้มากๆเลยค่ะ เด็กๆคงได้อ่านกันมาบ้างแล้วนะคะ เรามาทบทวนเรื่องนี้กันอีกครั้งนะคะ ว่าตัวละครในเรื่องนี้มีใครบ้าง เรามาช่วยกันหาและช่วยกันตอบนะคะเด็กๆ เดี๋ยวตามน้องไดโนเสาร์ไปนะคะ น้องไดโนเสาร์จะพาเด็กๆไปดูเนื้อเรื่องใจหายกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ไปตามกันดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ ครูได้นำเนื้อเรื่องใจหายนะคะ ในหน้า ยี่สิบเอ็ด มาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือตามครูเอเลยค่ะ แล้วเราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ เด็กๆเปิดหรือยังคะหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเปิดแล้วเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนอยู่ที่บ้านต้องอ่านหนังสือก่อนล่วงหน้าแน่นอนเลยค่ะ มาพร้อมกันนะคะ อ่านหนึ่ง สอง สาม ไปเลยจ้า เช้าวันนี้ ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆอีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่าฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่มต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่าถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำบ่าไหล บ่าต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควานโพพ่อของภูผา และควานมิ่ง พ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง เอาพ่อเอามือโอบไหล่ภูผา แล้วพูดว่า เนื้อหาในหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้หน้าแรกเราจะมาดูว่าตัวละครมีใครบ้างใช่ไหมคะเด็กๆ มาดูกันค่ะ ตัวละครมีใครบ้างคะเด็กๆ คนแรกเลย ลุงกำนันใช่ไหมคะ ลุงกำนันเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าของช้างทั้งหมด ซึ่งเจ้าของช้างทั้งหมดที่บอกชื่อมีแค่สองคนใช่ไหมคะ มีใครคะ มีควานโพข้อพ่อของภูผาใช่ไหมคะหนึ่งที่ระบุในเรื่องนี้ในหน้า ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ควานมิ่งพ่อของน้ำใสใช่ไหมคะ แล้วตัวละครที่ขาดไม่ได้ของเรื่องนี้นะคะ ก็คือภูผาแล้วก็น้ำใสค่ะ เก่งมากเลยเด็กๆคิดได้ตามครูไหมคะ เหมือนไหมเอ่ย เราไปดูคำถามต่อไปนะคะ เขาทำอะไรกัน เขาทำอะไรลูก ก็มานัดมาประชุมใช่ไหมคะ มาประชุมกันเองนะคะ มาประชุม ที่ไหนคะลูก ที่ไหนคะ ก็คือ ที่ไหนคะ ลานวัดนั่นเองค่ะ ลานวัดนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ลานวัดนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เรื่องอะไรคะที่เขาประชุม เรื่องนะคะ เรื่องก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เรื่องอยู่ตรงนี้ค่ะ ฝนตกหนักใช่ไหมคะทำให้ดินบนภูเขาถล่มใช่ไหมคะต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมากทางการเกรงว่าถ้าฝนตกหนักซ้ำอีกจะเกิด น้ำบ่า น้ำป่าไหลบ่าใช่ไหมคะน้ำป่าไหลบ่ามานะคะต้นไม้ก็จะไหลตามทางน้ำในหมู่บ้านก็จะเสียหายใช่ไหมคะหมู่บ้านข้างล่างเสียหายเขาเลยต้องการว่าจ้างใช่ไหมคะอยู่ในบริเวณนี้เลยนะคะอยู่ในบริเวณนี้เลยนะคะ ช้างไปลากใครต้องการไปบ้างให้บอกนะคะใครต้องการไปให้แจ้งชื่อไว้นะคะนี่คือเนื้อเรื่องทั้งหมดใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรในหน้าที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ในหน้ายี่สิบสองนี้นะคะเรียนเปิดดูตามครูเอเลยนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะใช้เวลานิดนึงเนาะถ้าเราไม่อ่านเราก็จะตอบคำถามไม่ได้นะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ มาดูกันต่อค่ะ พ่อต้องไปทำงานไกลนักเรียนอ่านพร้อมครูเลยนะคะครูคิดว่าเด็กๆต้องอยู่ที่บ้านอ่านหนังสือบทที่สองแล้วแน่นอนคล่องแล้วเราอ่านพร้อมกันเลยค่ะ อีกครั้งนะคะเริ่มใหม่นะคะพ่อต้องไปทำงานไกล ไปนานมาก ไม่มีใคร ฝึกลูกช้างพ่อเลยจะพาใบโบกใบบัวไปปางช้างหลวงซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบโบกใบบัวจะได้เก่งมากขึ้นภูผาจะว่าอย่างไรล่ะ ภูผาใจหายหน้าเสียทั้งลูกคนลูกช้างไม่เคยอยู่ห่างกันเลยน้ำใสยื่นมือมาจับแขน ภูผามองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่าปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกลนั่งรถไป สองถึงสาม ชั่วโมงก็ถึงแล้วถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไหร่ พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้นแล้วพ่อจะพาใบโบกใบบัว ไปเมื่อไร ครับภูผาถาม เรื่องนี้นะคะบทในหน้ายี่สิบสองเรามาดูกันค่ะพ่อจะพาใบโบกใบบัวไปไหนคะเด็กๆไป ปางช้างหลวง โรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัดใช่ไหมคะเพราะว่าไม่มีใครฝึก ใบโบกใบบัวแล้วนะคะพ่อของภูผาต้องไป ทำงานไปช่วยอีกหมู่บ้านที่ถูกดินถล่มใช่ไหมคะต่อไปค่ะภูผารู้สึกอย่างไรคะเด็กๆคะ ภูผาก็รู้สึกใจหาย น่าเสียเพราะ ภูผาไม่เคยห่างจากใบโบกใบบัวเลยใช่ไหมคะเด็กๆก็เมื่อจะได้ห่างกันก็รู้สึกใจหายนะคะต่อไปมาดูอีกค่ะ ทำไมภูผาถึงรู้สึกดีขึ้น เมื่อใจหายแล้วก็พอฟังคุณพ่อพูดใช่ไหมคะภูผาก็รู้สึกดีขึ้นมา ก็คือ ปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกล สามารถไปหาได้นะคะอยู่ไม่ไกลก็คือประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก็ถึงแล้วภูผาก็เลยรู้สึกดีขึ้นมาว่าสามารถที่ไปเยี่ยม ไปหาใบโบกใบบัวได้นั่นเองค่ะเด็กๆเห็นไหมคะต่อไปเรามาดูหน้ายี่สิบสามกันต่อเลยจ้า เด็กๆคะเรามาดูเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ วันมะรืนนี้ นะนักเรียนอ่านพร้อมกับครูเลยนะคะอ่านพร้อมกันเลยค่ะ วันมะรืนนี้ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่าไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อนแล้วพ่อจึงจะไปทำงานพ่อตอบภูผาและน้ำใสมองหน้ากันทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกันขอไปด้วยครับขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้าง ก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆที่อยู่บริเวณนั้นเมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ปางช้างหลวงต่างใจหายอยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อน จากกันจึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคยเพื่อนเด็กเพื่อนช้างเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าทุกครั้งเล่นกันนานจนเด็กๆหมดแรงขอนั่งพัก นักเรียนจะเห็นคำถามที่ครูเอ ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ พ่อเดินทางไปเมื่อไหร่ ตอบสิคะเด็กๆอ่าตอบหน่อยค่ะ ตอบหน่อยค่ะวันมะรืนใช่ไหมคะก็ยังไม่ใช่วันมะรืนก็คือ วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งนะคะจะเป็นวันมะรืนนะคะถัดไปนะคะอีกสองวันต่อไปค่ะทำไมต้องเดินทางลัดผ่านป่า เพราะอะไรคะ เพราะต้องไปแวะส่งใบบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูก ช้างใช่ไหมคะนักเรียนคงคิดตอบได้เหมือนครูเลยนะเพราะอยู่ในหนังสือ ใครขอไปด้วยเอ่ยช่วยกันตอบเลยค่ะ ตอบเลยอ๋อ ภูผาน้ำใสใช่ไหมคะจะไปด้วยจะไปส่งเพื่อนรักใบบกใบบัวนะคะ เมื่อเด็กๆรู้ข่าวว่าใบบกใบบัวต้องไปอยู่ปางช้างหลวงเด็กๆทำอย่างไรคะ เด็กๆทำยังไงเอ่ย ก็ พาใบบกใบบัวไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมดนะคะในหน้ายี่สิบสามที่เราสรุปได้ต่อไปเราไปดูหน้ายี่สิบสี่กันเลยค่ะ เด็กๆดูหน้ายี่สิบสี่นะคะนักเรียนดูหนังสือนักเรียนเลยค่ะ จูจูอ่านพร้อมกันเลยค่ะจูจูน้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพีย ตะโกนเสียงดังคิดออกแล้วเรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า แล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนเพื่อนฟังบางคนรับอาสากลับไปเอาเสียมและถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่งพื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งแอ่งเด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุดใช้เสียมขุด พื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุยจนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะแฉะ เห็นไหมคะเรื่องนี้เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมคะเมื่อเด็กๆพากันไปเล่น ที่ฟุตบอลที่ริมตลิ่งแล้วเนี่ย น้ำใสก็คิดจะทำอะไรให้แม่บกใบบัวคะเด็กๆช่วยกันตอบเลยค่ะมาเลยทำบ่อทรายใช่ไหมคะ ทำบ่อทรายให้เล่นนะคะน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆก็ใช้อุปกรณ์อะไรทำบ่อทรายด้วยลูก อ๋อ อะไรคะ เสียมนั่นเองเสียมและถังน้ำใช่ไหมคะแต่อุปกรณ์ที่ใช้ส่วนมากแล้วก็คือเสียมเนาะเพราะใช้ขุดทรายใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ หน้าสุดท้ายแล้วเนื้อเรื่องนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ เร็วค่ะ ใบโบกใบบัว โบกหู แกว่งหาง วิ่งลงบ่อทราย ใบบัวนอนตะแคง ดิ้นพลิกตัวไปมา ใบโบกใช้ท้องไถ ขาถีบทรายขึ้นขึ้นลงลง ให้ทรายเกา ช่วยแก้คัน เด็กๆช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้าง เสียงลูกช้างร้องเอิกเอิกแอ๊กแอ๊กอย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆเข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ เพื่อนรักเพื่อนเล่น เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม คิดแล้วใจหาย เห็นไหมคะเริ่มละ หน้าสุดท้ายนะคะ เล่นไปเล่นมาก็มีความรู้สึกเศร้ามาเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูคำถามกันค่ะ ใบโบกใบบัวมีอาการอย่างไรเมื่อเห็นบ่อทราย มีการอย่างไรคะเด็กๆ โบกหู แกว่งหางวิ่งลงทราย ดิ้นพลิกตัวไปมา ใบโบกก็ใช้ท้องไถ ใช่ไหมคะ สนุกสนานมากมายเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ทำไมเรื่องนี้ถึงมีชื่อเรื่องว่าใจหายคะลูก สรุปเนื้อความกันเร็วค่ะ เพราะใบโบกใบบัวต้องไปอยู่ปางช้างหลวงใช่ไหมลูก โรงเรียนฝึกลูกช้าง เด็กๆอ่ะไม่เคยอยู่ห่างลูกช้างเล่นด้วยกันตลอด จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คิดแล้วก็ใจหายคิดถึงลูกช้างมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเรียนจบเรียบร้อยแล้วในเนื้อเรื่องนะคะ ทีนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการการตอบคำถามให้เรียนทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าแบบฝึกหัดจะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้เลยค่ะ ตามไปดูนะคะเด็กๆ ตอบคำถามจากเรื่องใจหายนะคะเด็กๆ มีทั้งหมดอยู่แทนแทน สิบข้อด้วยกันค่ะ ง่ายมากนะคะ ข้อที่หนึ่ง ปางช้างหลวงคืออะไร ตอบเลยค่ะ ตอบช่วยกัน ตอบปากๆก่อนนะคะ ปางช้างหลวงก็คือโรงเรียนลูกช้างนั่นเองใช่ไหมคะ ข้อที่สอง สาเหตุใดใบโบกและใบบัวจึงถูกส่งไปที่ปางช้างหลวง เพราะอะไรคะ เพราะไม่มีใครฝึกใช่ไหมคะ เพราะไม่มีใครสามารถฝึกใบโบกใบบัวได้แล้วใช่ไหมคะ ข้อที่สาม เด็กๆพาลูกช้างไปเล่นอะไร เล่นฟุตบอล ข้อที่สี่ ปางช้างหลวงใช้เวลาเดินทางนานเท่าไหร่ สองถึงสาม ชั่วโมง ใช่ไหมคะ ครูจะให้นักเรียน ครูจะเฉลยปากเปล่าไปทั้งหมดอยู่สี่ข้อ เป็นตัวอย่าง อีก หกข้อให้นักเรียนไปคิดเอง แล้วก็สามารถดูคำตอบได้ใน ในสไลด์ของครูเอนี้นะคะแล้วก็ในหนังสือเรียนนะคะเพราะว่าในสไลด์ครูเอจะสรุปเนื้อเรื่องแต่ละหน้าไว้แล้วนะคะนักเรียนก็นำคำตอบนั้นมาตอบได้เลยนะคะทำอย่างไร ในสมุดนะคะทำตอบคำถามในสมุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะในหน้าสมุดของนักเรียนจะมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันค่ะ อันดับแรกเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะวันจันทร์ที่เก้าสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดวันที่ต้องมีหนึ่งบรรทัดเท่านั้นอย่าเขียนล้นลงมาเป็นอันขาดนะคะขอสวยๆค่ะ ต่อไป ตอบคำถามจากเรื่องใจหาย คือโจทย์คำถามนะคะอย่าลืมเขียนโจทย์คำถามด้วยค่ะต่อไปมาแล้วค่ะข้อที่หนึ่ง ปางช้างหลวงคืออะไรนักเรียนเขียนในบรรทัดต่อไปใช่ไหมคะและตามด้วยตอบตอบ นะคะตอบอะไรนะก็ตึ๊ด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 ไป นะคะไม่บอกแล้วนะคะพอบอกไปแล้วนะคะจากนั้นนะคะเด็กๆก็อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้สวยงามหนึ่งข้อใช้ห้าบรรทัดต่อหนึ่งข้อใช่ไหมคะคงจำได้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากการบ้านให้นักเรียนทำนะคะทั้งหมดอยู่สิบข้อด้วยกันนะคะง่ายๆนะคะคำตอบก็อยู่ในหนังสือนะคะเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนเรื่องใจหายอีกครั้งนะคะอ่านมากรู้มากอ่านน้อยรู้น้อยไม่อ่านเลยก็จะไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมคะเด็กๆครูเอ๋ชอบพูดบ่อยๆนะคะฝากไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ ในเรื่องต่อไปจะเป็นอะไรนั้นนักเรียนติดตามในชั่วโมงหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ